สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Patio Channel นะครับ คลิปนี้เราอยู่ใน map Pet Simulator X นะครับ แต่อยู่ใน อีเวนต์ของ YEET A PET นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า script นี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เมื่อเรารัน script แล้วนะครับ ตัว script ก็จะให้เราทำการใส่ key นะครับ เดี๋ยวเราไปหา key กันนะครับ ก็คือเดี๋ยวลิงก์ หา key เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใน description นะครับ เราก็นำมาวางในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วกดที่ get key here ตรงนี้นะครับ ก็จะมี pop up เด้ง เหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามกลับมาหน้า หน้าหลักของตัว script นะครับ นี่นะครับ พยายามกดติ๊กถูกตรงนี้ให้ได้นะครับเขาให้เราหาอะไรก็เลือกตามนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนหาคีย์ปกตินะครับ กดตรงนี้แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จน จนด้านล่างขึ้น อ่านะครับ I have already นะครับ complete this step นะครับ แล้วก็กดอันนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิด pop up อันอื่นๆไปนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ กดไปจนกว่าจะ ขึ้นให้เรายืนยันรูปภาพนะครับ อันอื่นก็ปิดไป อ่าโอเคครับ เมื่อเราทำครบนะครับ เราก็จะได้คีย์นะครับ ให้เราทำการ copy ไปวางในตัว script นะครับ แล้วกด confirm อ่า ตัว script ก็จะบอกให้เราเลือกนะครับ ระหว่างเป็นมือถือหรือเป็น พี ซี นะครับ อ่า เราเป็น พี ซี นะครับ แล้วก็ confirm ใครเป็นมือถือก็เลือก mobile นะครับ script ตัวนี้ครับก็เป็น script ของ Pet Simulator X นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ ใครจะใช้ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูตรงแค่ฟังก์ชัน Event YEET Pet ตรงนี้นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็น Auto Farm นะครับ เมื่อเราติ๊ก on นะครับ แล้วเราเดินไปจุดที่ขว้างสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ตัวละครก็ทำการขว้างอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ งั้นเราข้ามมาดูนี้ก่อน อันนี้เป็น Auto Collect Orb นะครับ ก็คือเมื่อเราติ๊ก on นะครับ ตัวละครก็จะทำการเก็บตรงนี้อัตโนมัตินะครับ โดยเราไม่ต้องวิ่งนะครับ เมื่อเรา on ตรงนี้เสร็จเราก็ไป Auto Farm ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองปิดไว้ก่อนนะครับ ตัวละครก็จะหยุดฟาร์มนะครับ เมื่อเราปิด เมนูต่อมาสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็เป็น YEET Egg ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะทำการสุ่มเปิดไข่นะครับ ตรงนี้ อ่า อย่างนี้เป็น Jetpack Golden นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด แล้วก็มาทำการเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Enable Open ได้เลยนะครับ ส่วนใครไม่อยากดูแอนิเมชันนะครับ ก็ติ๊ก on skip ตรงนี้ได้นะครับ อ่านะครับ ก็จะทำการเปิดโดยที่ไม่ต้องมีแอนิเมชันนะครับ ตรงนี้ ส่วนเมนูอื่นๆที่เป็นของ Pet Simulator X ก็ยังใช้ได้นะครับ อย่าง Speed Hack อะไรพวกนี้ครับ อ่า Jump Hack อะไรพวกนี้ก็ปรับใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีอื่นๆ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็มี Unlock Game Pass นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อย่าง Hoverboard นะครับ ก็กด Unlock ได้นะครับ อ่า เราลองมาใช้นี่ดูนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถ Unlock ได้นะครับ ส่วนใครต้องการใช้ฟังก์ชันอื่นๆของ Pet Simulator นะครับ การฟาร์มปกติใน map ปกติก็สามารถใช้งานได้นะครับ พวกนี้นะครับ ก็ไป Enable Farm ได้นะครับ นี่นะครับ ไปสุ่มเปิดไข่อะไรต่างๆนะครับ ได้อยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีอื่นๆอะไรอีกไหมอ่า Teleport นะครับ ก็ไป Trade Plaza ไป Normal Mode ก็ได้ปกตินะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ